ครับ More Meat คือโปรตีนจากพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงครับ ผลิตมาจากตัวถั่วเหลือง non จี เอ็ม โอ เห็ดแครงที่เราได้มาจากทางเกษตรกรทางภาคใต้ของบ้านเราครับ แล้วก็มีตัวบีทรูทน้ำมันมะพร้าวครับผม ซึ่งเป็นส่วนประกอบจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นพืชทั้งหมดครับ ข้อดีของ More Meat เลยเนี่ยคือสามารถนำมาใช้ทดแทนส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ในจานอาหารได้ครับ ที่สำคัญเลยคือสามารถที่จะมาประกอบอาหารได้เหมือนเนื้อสัตว์ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดนะครับ More Meat เนี่ยเมื่อเราปั้นเป็นก้อนแล้วก็นำไปต้มเนี่ยมันจะไม่แตกตัวออกครับผม ที่สำคัญเลยคือ More Meat เนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารได้ง่าย แล้วก็ลูกค้าทางบ้านหรือว่าผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยสามารถที่จะไปปรุงเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับทางร้านตัวเองหรือทางจานอาหารที่บ้านได้ครับ การเข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy นะครับช่วยทำให้ทีมเราเนี่ย ได้เห็นจุดแข็งของตัวนวัตกรรมของเราเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยได้มีการช่วยตกตะกอนทางความคิด แล้วก็ดึงจุดไฮไลท์ของตัวนวัตกรรมเราเนี่ย หยิบออกมาให้เราสามารถที่จะนำกลับไปสื่อสาร แล้วก็ทำเป็น communication ใหม่ ให้ทางผู้บริโภคทางบ้านและร้านอาหารเนี่ยได้เข้าใจได้อย่างง่ายขึ้นครับ อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมโครงการนี้ครับ เนื่องจากว่าโครงการนี้จะช่วยทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะไปแข่งขันกับคู่ต่อสู้ในตลาด หรือว่าคู่แข่งท่านอื่น ๆ ได้อย่างยั่งยืนครับ